สวัสดีครับวันนี้เข้ามาไลฟ์สดของร้าน Gsuperbike นะครับรับซื้อรถบิ๊กไบค์มือ2ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับรับปิดไฟแนนซ์ทุกแบรนด์นะครับไม่ว่าจะติดไฟแนนซ์กรุงศรีหรือว่าราชนีตะวันออกลิสซิ่งหรือไฟแนนซ์ซิโก้ต่างๆนานาธนชาติรับปิดหมดทุกไฟแนนซ์นะครับแล้วก็รับซื้อรถถึงหน้าบ้านนะครับ เบื้องต้นคือลูกค้าส่งรูปรถนะครับกับ สำเนาเล่มนะครับหรือว่าเล่มทะเบียนส่งเข้ามานะครับผมประเมินราคาให้เบื้องต้นก่อนถ้าพอใจค่อยปิดไฟแนนซ์กันนะครับง่ายๆนะครับผมรับซื้อรถไม่ชนนะครับไม่จมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้รถแห่ตัดต่อเลี้ยวตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ รับซื้อราคาสูงนะครับโอเคก็วันนี้นะครับเดี๋ยวพาชมรถเข้าใหม่เป็น Honda CB300R นะครับไฟกลมสุดคลาสสิกนะครับตัวนี้ก็ สภาพเนี่ยแต่งมาพอสมควรนะครับแล้วก็อะไหล่บางตัวนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าออกไปเนี่ย ใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็รับประกันเครื่องให้ด้วยอีก1เดือนเพื่อความสบายใจและความอุ่นใจทั้งสองฝ่ายนะครับรับประกัน เรื่องการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้รถหายตัดต่อเลี้ยวถัง 100% นะครับถ้ามียินดีคืนเงินให้ลูกค้า 100% เลยนะครับโอเคคันนี้ก็ สภาพเนี่ย รถเดิมๆเนี่ยสวยมากๆนะครับเดี๋ยว เริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้า LED กลมนะครับก็จะเป็นโฉมคล้ายๆตัวคลาส150 650R นะครับเป็นไฟเหมือนกันนะครับ กระบอกโช้คหน้าให้มาเป็น upside down นะครับ telescopic แกนใหญ่นะครับ ล้อกับโช้คเนี่ย สีสำคัญกันก็คือสีออกไทเทเนียมนะครับหรือว่าสี TE ล้อที่เขาวัยรุ่นนิยมฮิตนะครับตัวนี้จานเนี่ยสวยมากๆไม่มีตกร่องใดๆทั้งสิ้นนะครับเซ็นเซอร์สวย น็อตต่างๆนะครับไม่เคยมีการแกะอาจจะมีแกะบ้างนะครับนิดหน่อยแต่น็อตพวกน็อตจานน็อตอะไรยัง mark เดิมอยู่เลยนี่ฮะ mark เดิมศูนย์ยังอยู่เลยนะครับนี่นะฮะ รอยขีดนี่นะครับ โอเคดูง่ายๆครับรถสวยนะครับไฟหน้าไม่มีตำหนิไม่มีรอยนะครับไฟหน้า LED ชัดเจนนะครับนี่ไฟสูงนะครับทำงานปกตินะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้มีไฟฉุกเฉินหรือเปล่าไม่มีไฟฉุกเฉินนะครับไฟลงไฟเลี้ยวนะครับผมใส่เป็นริโซมาให้นะครับ LED นะครับ ต่อมาที่ด้านบนนะครับมือเบรกตัวนี้เป็นปรับระดับ7ทั้งหมด7ระดับนะครับ ของแต่ง ซ้ายขวาเลยนะครับปรับระดับเหมือนกันแล้วก็กระจกปลายแฮนด์ทรง CRG นะครับคันนี้เลขไมล์เยอะนิดนึงนะฮะ เลขไมล์อยู่ 37,000 ตีว่า400แล้วกันนะครับ 37,300 กว่านะครับก็เลขไมล์แท้นะครับรับประกันไม่กอไมล์แน่นอนนะครับถ้ากอไมล์ผมจะกอให้เหลือสัก 8,000 นะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับลูกค้าโอเคก็รับประกันเลขไมล์นะครับเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ ตัวนี้บอกวัดรอบบอกความเร็วบอกไมล์ทั้งหมดนะครับบอกความร้อนนะครับบอกตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมปรับตัวนี้เป็นทริป A นะครับทริป B นะครับเวลาออกทริปนะครับก็เริ่มตั้งแต่1วิ1นาที1ชั่วโมงนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับ ตัวนี้เป็น average สิ้นเปลืองกิโลต่อลิตรก็อยู่ประมาณ 39.7 นี่คือ rate เก่านะครับที่เขาจับไว้นะครับ อันนี้อะไร อันนี้น่าจะบอกน้ำมันไม่ใช่ครับ average ทำไมมี2ตัวตัวนี้เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง average 36 กับ average ก็ใกล้เคียงกันอันนี้คือ average ค่าเฉลี่ย36กิโลต่อลิตรนะครับตัวนี้น่าจะเป็น36กิโลเมตร ต่อไมล์นะครับตัวนี้น่าจะใช่36กิโลไมล์ต่อ1ลิตรอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคแล้วก็แฮนด์นะครับด้านบนแผงคอเนี่ยสวยหมดเลยไม่มีตำหนิ น็อตไม่เคยมีการแกะนะครับต่างๆนะครับถ้าตรงนี้มีงัดจะมีรอยงัดของสกุไลตรงนี้จะเป็นรอยนะครับลูกค้าแล้วก็ ให้ดู stopper นะครับ stopper ตัวนี้นะครับกันเลยสวยดีไม่มีกระแทกนะครับเลขคอสวยนะครับ รอยอาร์ครอยออกจากศูนย์นะครับเดิมๆนะครับ แถมแผงหม้อน้ำมาให้ด้วย1ชิ้นนะครับเป็นของแต่งนะครับ ปั๊มหน้านิชชินนะครับตัวนี้ก็ใส่เป็น นิชชิน4 pot นะครับ pot ใหญ่นะครับผ้าเบรกเต็มนะครับตัวนี้เป็นเบรกตัวเดียวกับ650เลยนะครับแต่ตัวนี้300มีฝั่งเดียวเท่า650มี2จานมี2ฝั่งนะครับแค่นั้นเองนะฮะ เป็นไงสีล้อสวยไหมตัวนี้เป็นสีถังด้าน นะครับตัดสีดำด้านนะเป็นน้ำเงิน blue ocean นะครับตัวนี้ก็สวยดีนะครับไม่มีตำหนิใดทั้งสิ้นนะครับสีสวยมากนะครับ ออกประกายเพชรๆนิดหนึ่งนะครับเลขตัวนี้โครงเนี่ยเดินตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านหลังเนี่ยไปถึงด้านหลังเนี่ยผมเช็คหมดแล้วนะครับไม่เคยมีการชนหนักผิดรูปแต่อย่างใดนะครับเครื่องเป็นแข้งเดิมนะครับสีเดิมนะครับน้ำมันถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นสังเคราะห์แท้นะครับ ก็ลูกค้าใช้ไปเลยอีก 6,000 โลแล้วค่อยถ่ายใหม่นะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนกรองไปด้วยไส้กรองของน้ำมันเครื่องตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับพอน็อต4ตัวเป็นไส้กรองแบบ ไส้ลูกเล็กนะครับ โอเค ด้านบนนะครับเป็นเบาะเดิม2ตอนนะครับตัวนี้ถอดได้ตัวนี้ถอดได้นะครับเบาะแยกเบาะไม่มีรูนะครับไม่มีรูนะครับน้ำไม่เข้าเป็นผ้าเดิมนะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยได้ลุยๆนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับท่อ เป็น Akrapovic คอ2นิ้วนะครับแถมมาให้ปลายคาร์บอนนะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ท่อแท้หรอกครับเป็นท่อเขาเรียกอะไร ท่อ Copy นะครับแค่นั้นเองแล้วก็เป็นคอ slip-on นะครับที่เบิกตรงรุ่นนะครับจาก header ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้ามีท่อเดิมใส่ท่อเดิมได้เลยนะครับท่อเดิมก็จะมีท่อพร้อมคอเสียบได้เลยนะครับก็ ข้อดีก็คือไม่ได้ตัดคอท่อเดิมตรง header ด้านบนนะครับยังเป็น header เดิมอยู่นะฮะตัวนี้ปั๊ม Nissin หลัง1 pot นะครับผ้าเบรกเหลือเยอะจานหลังไม่ตกร่องนะครับ swing arm เนี่ยเส้นสายสวยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสีล้อด้านหลังกับด้านหน้าเป็นสีเดียวกันนะครับตำหนิก็พอมีบ้างนิดหน่อยตามร่องรอยการใช้งานหินดีดทั่วไปนะครับแต่สภาพโดยรวมแล้วสวยมากๆนะครับ ท้ายสั้นตัวนี้เป็น ท้ายไม่ใช่ท้ายแม่เหล็กนะครับท้ายติดยึดน็อตธรรมดาทั่วไปนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวหลังเนี่ยก็เป็นเอลิโซมานะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แจ่มมากๆนะครับพร้อม ไฟตาแมวที่เป็นไฟเลี้ยวสีฟ้าอีกนะครับถ้าลูกค้าไม่ชอบถอดออกได้นะครับตัวนี้ เอ๊ะ ฝั่งนี้ไม่ติดเดี๋ยวดูให้นะครับไฟเลี้ยวฝั่งนี้ไม่ติดโอเค นะฮะยางเหลือเยอะนะครับ โซ่สเตอร์เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับสเตอร์ใหม่โซ่ใหม่ MVR1 นะครับโซ่เป็นของพระอาทิตย์นะครับตัวนี้นี่ นะฮะตัวนี้ด้านหลังด้านซ้ายสวยนะครับสติ๊กเกอร์เวนนิ่งอยู่ครบนะครับ แล้วก็ชัสซีด้านข้างเนี่ยสวยหมดเลยมีตำหนิตรงนี้นิดนึงเนี่ยนะฮะ มีสนิมกินนิดนึงตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าซีรีส์จะเก็บสีตรงนี้ให้นะครับเป็นที่เป็นสนิมนะฮะแล้วก็แข้งด้านซ้ายเนี่ยไม่มีล้มนะครับมีร่องรอยหินดีดนิดหน่อยนะครับทั่วไปคราบน้ำมันต่างๆนะครับ โอเคก็โดยรวมประมาณนี้นะฮะคันนี้นะครับ มาพร้อมกับราคาที่ ถูกมากๆนะครับเงินสดนะครับถ้าไปออกห้างนะครับอยู่ประมาณ 150,000 กว่าๆนะครับตัวนี้ก็ 89,000 นะครับเงินสดลดได้นิดหน่อยพร้อมค่าโอนภาษีบอให้ด้วยราคาเนี่ยแทบจะเป็นตัว150อยู่แล้วนะครับตัว150ก็ 50,000 กว่าแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ตัว300นะครับ1สูบเหมือนกันนะฮะแต่มีระบบความร้อนระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำก็เดินทางไกลต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับอีกอย่างหนึ่ง มีเรื่องของการประหยัดน้ำมันที่เพิ่มขึ้นมานะครับลูกค้าสามารถใช้ในเมืองได้นะครับกรุงเทพรถติดสบายนะครับเพราะว่า body คันนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผู้หญิงขี่ได้นะครับความสูงไม่มากนะครับโอเคเอารถนะครับอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับแล้วก็ผ่อนนะครับอยู่ที่ 2,800 กว่าๆนะครับผมลงละเอียดไว้ให้ที่หน้าเพจอีกทีนึงนะครับลูกค้าจะผ่อน3ปี2ปี4ปีได้หมดเลยนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ทำนาทำสวนนะครับได้หมดใช้ทะเบียนเกษตรนะครับ สลิปเงินเดือน สำหรับพนักงานประจำนะครับได้หรือว่าใบรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับข้าราชการก็ใช้บัตรข้าราชการหรือว่าใบสลิปเงินเดือนหรือว่าใบรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับโอเค สงสัยอะไรสอบถามได้เลยนะฮะแล้วก็ มีรถรุ่นไหนอยาก turn นะครับ turn ได้นะสมมุติว่ามีเวฟหนึ่งคันผมตีราคาให้เวฟคันนี้ปี 15 ผมตีให้ 20,000 นะครับเงินลูกค้าเอาเงินมาดาว 5,900 หรือจะดาวหมดเลยก็ได้ แล้วก็ส่วนที่เหลือถ้าจะเอา ดาว 5,900 ก็เอาเงินกลับบ้านได้นะครับ อันนี้ประมาณนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อ้าวเหรอเอ้ยแต่โทษ คนนี้เก่ง เดี๋ยวฟังเสียงท่อนิดนึงนะครับผมลืมโทษที ท่อลูกสูบลูกเดียวนะครับ ก็จะลั่นๆหน่อยนะครับจอเป็นลูกนะครับ อารมณ์เหมือน SR นะครับเตินตุ๊บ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 นะครับ ประมาณนี้นะฮะเสียงไม่ดังมากนะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย.